ครูครั้งได้พูดคำว่าขอโทษให้หยอดลูกแก้วใช่ปะถ้าเป็นกูนะเต็มตั้งแต่วันแรกมึง
อืม
ไอ้มันเออมึงอยากให้กูลองเนื้อเลยกูขอขอละ
<laughs>
กูขอละมึงอยากให้กูลองเนื้อเลยเดี๋ยวเขาไม่รักกูแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาอยู่กับพวกเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
เพื่อนเหงาสาวข้างบ้านนะคะ วันนี้ หลังจากที่เราหายกันไป ระยะหนึ่งเนาะ
นานอยู่
ใช่
<laughs> อืม
อ่ะเรามาพูดถึงเพลงวันนี้ดีกว่าที่เราจะมาทำ
<coughs>
React รีใจ
เพลง
ใช
ซึ่ง
อะไรคะ
่
เป็นเป็นวงที่ก็นั่นแหละเราอยากเก็บครบให้ครบทุกเพลงของเขาเนาะเพราะว่าเขาเป็น
วงเริ่มเริ่ม
ไม่เขาเป็นวงที่ทำให้เรามีรายการนี้ไงเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะแบบเก็บแล้วผลงานของเขาอ่ะก็คุณภาพด้วย
อืม อืม
เออ
อืม
นั่นก็คือ
อวยมาก
เชิญค่ะ
คือ
<laughs> แล้วก็โยนมาให้ฉันนะคะ
คือ
สำหรับวันนี้รายการ React รีใจของเราเนี่ยก็จะกลับมากับวงตั้งต้นอย่างที่พี่กวาจิบอกไปนะคะ ที่ทำให้เกิดรายการนี้ขึ้น นั่นก็คือวง SLAPKISS จ้า
SLAPKISS
เขาเพิ่งปล่อย ก็ไม่เพิ่งปล่อยแหละ ปล่อยมาอาทิตย์หนึ่งได้ไหม วีคหนึ่งถึงไหม
คุณคะไม่ได้เพิ่งปล่อยค่ะเพราะว่าวีคนึงเลยค่ะดิฉันหลบ
หกวัน
วีคหนึ่งใช่ไหม
spoil ใช่ค่ะดิฉันหลบ spoil ยากมากค่ะดิฉันได้ยินแค่คนอย่างฉันมันละต้องกดข้ามไปค่ะยากมากเลย
ใน เอ อ
ขออภัยพี่กวาจิมานะที่นี้ด้วยนะคะนี่ถึงขั้นออกตัวก่อนว่าถึงขั้นบอกพี่กวาจิว่าบล็อกกูไปก่อนไหม
ค่ะ ค่ะ โอ้ไม่ใช่แค่คุณคนเดียวค่ะทั้งศิลปินเองทั้งคุณตาลเองทั้งคุณต้นว่านเองพี่เชนเองทุกคนค่ะดิฉันไม่รอดดิฉันกดข้ามไหมเอ่ยพี่ตองเอ่ยบอกใครไม่ได้เลยค่ะทุกคนคนอย่างฉันมันค่ะ
<laughs> ก็คือถ้าบล็อกอ่ะ ไม่เหลือใครแล้วนะ
ไม่มีเพื่อนคุยละค่ะ
หมด หมดเพื่อนอินเตอร์หมดเพื่อนเลย
แฮชแท็ก ไม่มีเพื่อน ใช่แต่ว่าได้ฟังไปครั้งหนึ่งตอนที่เหมือนไปดูเขาเล่นสดที่ร้านอาหารอันนั้นมันหลบไม่ได้ทุกคนจริงๆไม่สามารถแทรก
อืม อ่า ก็คือจะจะลุกออกไปก็กระไรอยู่เนาะ
ถูกตอนนั้นก็คือความรู้สึกที่จำได้ตอนนี้คือซึมตอนฟังครั้งนั้นคือซึมแต่เล่นสดกับเอ็ม
เธอเป็นถ้าเธอทำแบบนั้นก็คือแบบ
วี มันไม่เหมือนกันไง
เธอถ้าเธอทำลุกออกไปแบบนั้นเธอทำเพื่อรายการมากเกินไป
<laughs>
เธอเธอต้องทำเหมือนฉันไม่ไปเลย
อืม
ไม่ไปเลย
ก็สำหรับเพลงล่าสุดที่ SLAPKISS ปล่อยมานะคะ ชื่อเพลงยาวมาก หลังจากที่ศิลปินเนี่ยได้ใบ้มาว่าชื่อเพลงทั้งหมดเนี่ยยาว สิบสาม พยางค์ด้วยกัน
โอ้โห
ตอนแรกคนก็เดาไปต่างๆนานานะคะ ซึ่งการเดาเนี่ยก็มีความใกล้เคียงบ้าง ไม่ใกล้เคียงบ้างแล้วแต่
อืม
อืม ซึ่งชื่อเพลงนี้นะคะ ชื่อเพลงว่าขอโทษที่เข้าไปเป็นเรื่องไม่ดีในชีวิตเธอ
เศร้าอ่ะ
อืม
มันหมดหวังอะไรขนาดเนี้ย
มัน มันแบบมันซึมนะ อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาเมาส์
ขอโทษที่เข้าไปเป็นเรื่องไม่ดีในชีวิตเธอ
อืมเราค่อยมาเมาส์กันหลังจากดู เอ็ม วี จบว่า
เลย
อะไรอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยจ้า
เริ่มเลย
ไม่เป็นไรนะ ไม่โกรธเธอเลยที่ทิ้งฉันไปฉันพร้อมเข้าใจ ที่วันนี้เธอนั้นได้เริ่มใหม่ดีแค่ไหน ที่ผ่านมาอย่างน้อยเราก็ยังเคยได้อยู่ข้างกันผิดที่ฉันนั้นดีไม่พอเรื่องที่เธอขอไม่เคยทำได้เลยคนอย่างฉันมัน คงไม่สมควรจะได้รับความรักมันไม่สมควรแม้ที่จะได้กอดเธอจะได้จูบเธอไม่มีสิทธิ์แม้จะไปบอกรักเธอ ก็ถูกของเธอฉันมันไม่ควรจะมีหรอกความรักเพราะว่าฉันมันไม่เคยทำให้เธอสุขได้สักนิดเลยต้องขอโทษที่ไปเป็นเรื่องไม่ดี ในชีวิตเธอ นึกถึงวันนั้น วันที่เรายังอยู่ด้วยกัน ฉันไม่รู้เลย ว่าเธอนั้นต้องพยายามเท่าไรเหนื่อยหน่อยนะ ที่ผ่านมาที่ต้องทนกับคนอย่างฉัน มันยังย้ำไม่เข้าใจว่าฉันเป็นเรื่องดีให้เธอไม่ได้เลยคนอย่างฉันมันคงไม่สมควรจะได้รับความรักมันไม่สมควรแม้ที่จะได้กอดเธอจะได้จูบเธอไม่มีสิทธิ์แม้จะไปบอกรักเธอ ก็ถูกของเธอฉันมันไม่ควรจะมีหรอกความรักเพราะว่าฉันมันไม่เคยทำให้เธอสุขได้สักนิดเลยต้องขอโทษที่ไปเป็นเรื่องไม่ดี ในชีวิตเธอ
อืม เออ
คนอย่างฉันมัน คงไม่สมควรจะได้รับความรักมันไม่สมควรแม้ที่จะได้กอดเธอจะได้จูบเธอไม่มีสิทธิ์แม้จะไปบอกรักเธอ ก็ถูกของเธอฉันมันไม่ควรจะมีหรอกความรักเพราะว่าฉันมันไม่เค ยทำให้เธอสุขได้สักนิดเลยต้องขอโทษที่ไปเป็นเรื่องไม่ดีในชีวิตเธอ เพราะว่าฉันมันไม่เคยเป็นเรื่องดีๆให้เธอได้เลยต้องขอโทษที่ไปเป็นเรื่องไม่ดีในชีวิตเธอ ก็ถูกของเธอฉันมันไม่ควรจะมีหรอกความรักเพราะว่าฉันมันไม่เคยทำให้เธอสุขได้สักนิดเลยต้องขอโทษที่ไปเป็นเรื่องไม่ดีในชีวิตเธอ
เงียบ
มีคนซึม ซึมไปเลย
เออ
มีมีคนซึมไปเลยค่ะ
รู้สึกแบบ
คุณผู้ชม
ร้องไห้ไม่ออกนะ
มันเป็น มันเป็นเพลงประชดอ่ะ
แต่จุกอะ
มือ ขอพูดก่อน
ไม่ได้รู้สึกประชดอะ
อ่ะ พูดก่อนเลยค่ะสองคน
ฉันรู้สึกว่าแต่ฉันรู้สึกว่ามันประชดนะ ขอโทษที่ไปเป็นเรื่องไม่ดีในชีวิตเธออะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็ แต่แต่ฉันไม่รู้อ่ะแต่ฉันรู้สึกว่ามันประชดอ่ะ มัน ironic เบาๆอะไรเงี้ยไม่เบาอ่ะ ขอโทษนะที่ไปเป็นเรื่องไม่ดีในชีวิตเธอ
ฉัน ฉันแค่รู้สึกว่าคนที่แบบต้องพูดเรื่องนี้ขนาดพูดพูดเรื่องนี้ออกมาเหมือนแบบ
ต้องรู้สึกแย่มากระดับหนึ่งอะ
เขาต้องรู้สึกเออแย่มากแล้วรู้สึกแบบผิดมากจริงๆอะ
แบบแบบรู้สึกผิดมากละจริงๆใช่ถึงได้พูดกล้าพูด
ผิดจนแบบมันมองไม่เห็นคุณค่าของตัวเองที่ผ่านมาแล้วอะเออ
ของตัวเอง ถูก คือลดทอนคุณค่าตัวเอง จนบอกว่าตัวเองเป็นเรื่องไม่ดีในชีวิตเธออะไรเงี้ยแต่ฉันชอบ
เออ
detail ฉันชอบ detail อันหนึ่งที่เป็นโหลลูกแก้ว ทุกครั้งที่พูดคำว่าขอ
อ๋อ
ทุกครั้งที่พูดคำว่าขอโทษให้หยอดลูกแก้วใช่ปะถ้าเป็นกูนะเต็มตั้งแต่วันแรกมึง
อืม
กูปวดหัวไม่แต่ตอนจบอะที่มันเหมือนแบบ
มันเยอะมันเยอะมาก
เป็นคุณโดเราเยอะๆอะ
เออ
มันเลยยิ่งแบบไปตอกย้ำว่าแบบอ๋อ
อ๋อใช่
ขอโทษจริงๆเพราะว่ากูไม่เคยเป็นเรื่องดีในชีวิตมึงเลยเพราะว่ากูก็ต้องขอโทษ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 จนมันเยอะขนาดนั้นน่ะ
ไม่ ใช่เพราะมันเยอะมากขนาดนั้น เออ กูก็เข้าใจแล้วไงว่าแบบ
อืม
เออ ก็คงเยอะจริง <laughs> เยอะจริงแหละอีสัตว์
โอ้
มันเยอะมากอ่ะ
ไม่แต่อยากรู้ว่า ทำไมทำไมต้องเป็นแบบดอกทานตะวันอะ
ความหมายของดอกทานตะวันอะมันคือแบบดอกไม้ที่แบบสดใสอะสดใสที่สุดอะอืม แล้วเราอะให้ดอกทานตะวันกับเขาคนนั้นอะเพราะว่าเราหวังให้เขาอะสดใสและมีความสุข มากที่สุดอะ
อืม
อ๋อแล้วก็ให้
อืม
อืม
มัน contrast กับ อีขวดโหลแก้วอันนั้นที่ขอโทษทุกอย่าง
อืม
แต่ดอกทานตะวันมีดอกเดียวนะแต่ว่าโหลแก้วมีหนึ่งหมื่นโหล
อืม
แล้วในหนึ่งโหลก็มีอีกไม่รู้กี่ร้อยลูกอ่ะ
ใช่หนึ่งโหล
ใช่แต่แต่ดอกทานตะวันอะมันมีอยู่แบบทุกทุกที่เลยนะ ในห้องฉากในห้องบนรถ
อืม อืม
หรือว่าแบบดอกที่ถือมาอะไรเงี้ย
เขาคงพยายามแล้วล่ะเขาถึงได้มาขอโทษอะว่าแบบเป็นเรื่องนี้ที่ไม่ดีในชีวิตเธออะ อุ้ยน้อยอะเอาดีๆนะ
แต่มันเป็นเพลงน้อยนะเว้ยถ้าเป็นแบบตอนที่ฉันอกหักใหม่ๆอ่ะกู
มันน้อย
ฉันขับชน barrier เลยนะถ้าถ้าเปิดตอน
ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนอกหัก ตอนที่กูหักอกเขาใหม่ๆไม่รู้ เอาเป็นว่าถ้าเป็นตอนนั้นน่ะที่กูเพิ่งประสบภัยอ่ะกูตายนะ
ก็นี่นี่ก็ยังพูดยังพูดอยู่เลยว่าถ้าย้อนไปแบบ
แต่ฉันนะเอาแบบ
สองปีที่แล้วอะแล้วเพลงนี้ออกอะ คือกูเหม็นหมาเลยนะ
เออมึง
แต่ฉันไม่เคยเจอฉันไม่
ขนาดแบบทุกวันเนี้ย ทุกวัน
แค่
อืม
เนี้ยแบบปกติดีอะ
อิงกูก็ตายแล้วไงถ้าเจอเพลงเนี้ยกูตาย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 
ทุกวันนี้ปกติดียังแบบยังยังฟังแล้วก็แบบ ไอ้เหี้ยทำไมมันเศร้าขนาดนี้วะ
เออ
มันเศร้า
แล้วแบบ
เอาเอาจริง
เศร้า
แล้วแบบ
ป่ะ
มาก
ยกมือหนึ่ง
อ่ะพูดก่อนอ่ะ
คือวัน
ยังไม่พูดก็ได้
วันที่ได้ฟังสดอะ
อืม
คิดว่าซึมแล้วเว้ย แบบ
แล้ว
แต่คือวันนั้นมันต้องโฟกัสว่าแบบหมายบอกว่าให้ถ่ายรูปให้หน่อยไงก็เลยแบบอะระหว่างถ่ายวิดีโอก็กลัวว่าอ้าวเดี๋ยวมองหน้าพี่โดไปแล้วถ่ายวิดีโอไปมันจะแบบวิดีโอไม่ดีให้เพื่อนเราก็โฟกัสแต่คือเราฟังเพลงแล้วเรารู้สึกว่าก็ซึมแล้วอะแต่มันไม่ได้แบบด้วยสติเต็มร้อยนึกออกปะแต่พอวันเนี้ยพอฟังด้วยแบบโอเคเราเหมือนแบบ โฟกัสไปที่แบบ เอ็ม วี และเพลงเต็มร้อยอะบวกกับ เอ็ม วี อะกูรู้สึกแบบถ้าไม่ได้ดูกับเพื่อนอะแล้วนั่งดูคนเดียวเงียบเงียบอะ กูเละกว่านี้ เพราะว่าเมื่อกี้กูดูจบคือกูพูดไม่ออกแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้ว่า แต่นี่คือแบบนี่ไม่ได้ไม่ไม่อาจจะไม่อาจจะเป็นเพราะกูไม่เคยแบบมีประสบการณ์แบบนี้เพราะอาจเป็นถูกเป็นเป็นเหยื่อมากกว่า ฉันจะเป็นใช่ฉันรับบทเหยื่อ อาจจะพูดจริงฉันพูดจริง
เหยื่อสาว
เหยื่อสาวจะเป็น ฉันมักจะเจอประสบการณ์แย่ๆโดยที่มีคนอื่นมาทำเรื่องแย่ๆใส่เราอะไรเงี้ย แต่แต่แบบแต่แบบน้อยคนมากที่จะมาพูดเรื่องแบบแบบขอโทษนะที่มันเป็นเรื่องในชีวิตดีๆไม่เรื่องไม่ดีในชีวิตเราอะไรเงี้ยไม่เคยมีใครพูดแบบนี้กับเราเลย
อืม คือเนี่ยแค่รู้แค่รู้สึกว่ามัน
คือคนที่มาคนที่มาพูดเรื่องนี้ได้คือต้องแบบ
มัน มันไม่เออมันไม่ใช่คนที่แบบว่าโอเคมันเข้ามาแล้วแบบ แล้วมันก็ผ่านไปอ่ะเราแค่รู้สึกว่ามันต้องมีมี
อืม
No
ความรู้สึกแบบมากระดับหนึ่งที่ที่ถึงขั้นแบบพูดกับตัวเองว่าแบบ กูไปเป็นเรื่องไม่ดีแบบ
อืมอืม
ในชีวิตใครแบบสักคนหรือเปล่าวะ
ใช่ แต่กูรู้สึกว่าเขาเก่งที่แบบ เขาจับ moment หนึ่งของคนที่ ที่มีความรู้สึกอย่างเงี้ยแบบตอนที่แบบเพิ่งเลิกกับใครสักคนอะกูว่ามันเป็น moment ที่แบบ ที่เรารู้สึกได้อะ ที่เราอยากขอโทษที่เราไปเป็นเรื่องไม่ดีในชีวิตเขา
คือเราอะเราอะมีท่อนหนึ่งที่เราที่เราฟังแล้วเราก็มาอ่านเนื้อท่อนที่บอกว่าเพราะว่าฉันมันไม่เคยเป็นเรื่องดีๆให้เธอได้เลยการที่เขียนประโยคนี้ออกมาคือเราแค่รู้สึกว่าไอ้เหี้ยมันต้องเจ็บขนาดไหนวะที่แบบถึงขั้นแบบโทษตัวเองอะว่า กูอะไม่เคยเป็นเรื่องดีๆแบบ
ต้องขอโทษที่ไปเป็นเรื่องไม่ดี
ให้มึงได้เลยแบบ
อืม
สักครั้งหนึ่งอะ
ใน
อืม
ชีวิตเธอ
ใช่
อืม
จริง
จ่อมพวกเธอจ่อมแล้วอ่ะ
จมกูจม
ไม่เราคือแบบเธอนึกออกป่าว่ามันไม่ใช่เพลงของคนที่มี
พวกเธอจ่อม
relationship ที่ฉาบฉวยอะแล้วการที่มันเขียนว่าแบบ
อืม
โอ้ไม่เคยไม่เคยทำให้เธอสุขได้สักนิดเลยอะคือแบบ
สงสารเนาะคนพยายามอ่ะก็พยายามไปดี
ก็เนี่ยฉันไม่รู้เลยว่าเธอนั้นต้องพยายามเท่าไหร่เหนื่อยหน่อยนะที่ผ่านมาไอ้เหี้ย
อืม เห็นไหม ต้องพยายามต้องเป็นต้องเป็นฝ่ายแบบต้องเป็นฝ่ายแบบลุกคนที่แบบ แต่เจ็บมากก็เพราะว่าอะไรเพราะคาดหวังมากแก อืมนั่นน้ำตา มันเศร้า มันแซวเลยเป็นแซวเลย
มันแซว ตอนแรกก็ไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกแล้วพอฟังบ่อยๆแบบฟังวนอะแล้วก็แบบ จนจนมีอยู่วันหนึ่งอะที่กูอัพ story ว่าแบ้บว่า
เออแต่เออแต่ แต่เมโลดี
<laughs> ที่กูบอกว่ากูไปเป็นเรื่องเหี้ยในชีวิตใครหรือบอกว่ากูฟังเพลงเนี้ยวนแล้วจนทุกคนก็ทักมาหาว่ามึงเป็นอะไรหรือเปล่าวะ <laughs> กูก็แบบกูไม่รู้กูซึม
แต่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 เขาแต่เขาทำเพลงออกมาได้แบบ
มึงแต่เอาจริงนะ กูว่ากูเข้าใจมึงพอกูฟังทั้งหมดแล้วด้วยมีกูเข้าใจมึงแล้ว story วันนั้นอะ
อืม
อืม
ตอนนี้นั่งนั่งดีๆไม่ได้แล้วเข่าก็ขึ้นมานี่แล้วนะ
ฉันว่าฉันติดดอกไม้มาผิดงานอะ
คือนางติดดอกไม้เพราะอะไรรู้ปะเพราะฉันบอกว่าฉันมีดอกเดซี่เพราะฉันไม่มีดอกทานตะวันฉันมีดอกเด
แต่
ฉัน
ซี่
ไม่มีเลย
ฉันก็ ฉันคิดว่าฉันเป็นเรื่องดีๆในชีวิตคนอื่น ฉันเป็นเรื่องดีๆในชีวิตพวกเธอพวกเธอหัวเราะเวลาเจอฉัน แต่ฉันไม่เคยคิด
ไม่แต่ แต่ว่ามัน
ก็แต่แต่มันก็คงรู้สึกแย่เหมือนกันนะถ้าแบบมันมีใครสักคนหนึ่งทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นเรื่องที่ไม่ดีในชีวิตเขาอะฉันว่ามันต้องแบบรู้สึกแต่ฉันยังไม่เคยไงฉันถึงได้บอกว่าฉันเลยไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยได้รับผลกระทบอะไรมากจากเพลงนี้แต่ถ้าฟังซ้ำๆอาจจะเป็น
อืม
กูว่าถ้ามัน
ลองมึงลองฟังซ้ำๆดูแบบกูมึงลองกูบอกมึงลอง
โอ้ ไม่ไม่มองแต่ว่าแบบถ้ามันรักไปแล้วอ่ะมันก็มีทั้งเรื่องดีและไม่ดีนะคือจริงๆอ่ะมันก็เป็นเพลงที่แบบมันเศร้านะ moment นึงอ่ะแต่ว่า ทุกคนก็สมควรที่จะได้รับความรักนะ
แต่ เนี่ยกูแต่แม้
แต่ แต
แต่กูอ่ะกูก็ไม่คือคือไม่รู้สิอาจจะด้วยแบบว่ามันเนิ่นนานแล้วมั้งแล้วก็เลยแค่รู้สึกว่า
่
เออแบบคนอย่างฉันมันแบบก็ถูกของเธอแบบฉันมันไม่ควรจะได้หรอกความรักจะมีหรอกความรักอะคือแบบบางทีก็แบบว่ารู้สึกเหมือนกันว่า
มันทำให้เกิดมันอะไรมัน
เออหรือกูหรือกูไม่ดีวะ
เออ
ทำวะ มันอะไร
แบบหรือกู
มึงพูดอย่างเงี้ย
ทำให้
ไม่ดีอะ
กูเดาด้วยนะเพราะว่ากี่ปีแล้วที่กูโสดอะ หรือว่ากูอะไปเป็นเรื่องไม่ดีในชีวิตเขาแล้วกูก็เลยไม่สมควรที่จะได้ความรักเลยอะเพราะมันเงียบไม่มีเลยที่เข้ามานะ
พอเนี่ย เนี่ยเกิดคำถามอย่างนั้นเหมือนกันเว้ยว่าแบบ หรือว่ากูไม่สมควรแบบ จะมีหรอกความรักอะเออมันแบบ
หยุดก่อนอย่าเพิ่งพากันตายอย่าเพิ่ง
กูไม่ได้พากันตายแต่แค่แบบฟังแล้วมันแบบมันแค่รู้สึกแบบนั้นอะมึงคือแบบเออหรือกูเป็นเรื่องหรือกูไม่หรือกูเป็นเรื่องที่เหี้ยแบบของใคร
มึงขึ้นคำเตือนได้ไหมเพลงนี้ไม่เหมาะกับคนเป็นโรคซึมเศร้าหรือโรคนอนไม่หลับเรื้อรัง
นั่นแหละคือแบบมึงลองฟังวนๆดูนะคะคุณผู้ชมลองไปฟังวนๆดู
ไม่เอาอ่ะ
จ่อมมากคือกูจ่อม
มันจอมอ่ะขนาด
กูไม่เอากูจ่อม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 แต่สุดท้ายกูก็จะฟังอยู่ดี
ขนาดขนาดเราอ่ะเรา เรายังไม่แบบเราเราไม่ค่อยก็ก็เราไม่เคยรู้สึกเลยว่าเราเป็นเรื่องไม่ดีในชีวิตเขาแต่ก็ทำให้เรามี flashback กลับไปถามตัวเองว่าเอ้ยนี่กูเคยปะเนี่ยไปทำเรื่องไม่ดีไว้
อืมอืม
ใช่
เออลองถามตัวเองดูแต่ตอนนี้ยังไม่เจอนะแต่ตอนนี้ยังไม่ยังไม่ยังไม่เจอนะเราคิดว่าเรายังไม่ยังไม่เคยไปเป็นเรื่องไม่ดีในชีวิตใครอะไรเงี้ย
ใช่ มันเกิด flashback เว้ย
นั่นว่าแล้วตกหลุมพรางตอนนี้เจอแล้วหนึ่งเรื่อง
อืม อืม นั่นแหละอะแต่มาพูดถึง เอ็ม วี เอ็ม วี อ่ะเราส่วนตัวเราอ่ะชอบชอบคู่นี้มากเราอ่ะชอบพี่นนท์มากตั้งแต่สมัยแบบ สมัยนู้นน่ะเขาเล่นเรื่องอะไรนะ เขาเล่นเรื่องอะไรนะ
จำไม่ได้ฉันจำไม่ได้
นึกไม่ออก
รักแห่งเหรอหนังแบบหนังวัยรุ่นน่ะจำไม่ได้เหมือนกันอุ้ย
หินกิ้งเหรอ
โอ้โห
หนังเจ้หนัง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ละครหนัง
ไม่ไม่ใช่ละครและหินกิ้งคือคนรู้เลยนะว่าอายุไม่สามสิบแล้วอะ
โอ้โห หินกิ้งว่ะ
กะลาค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
คู่เนี้ยน่ารักมากแล้วแบบว่า สีผมพี่เขาแบบคอนทราสต์กับแบบ
ใช่
กับทานตะวันแบบที่สุดแบบ
ส้ม ชมพู
อืม
อู้ แล้วก็เราอ่ะแค่ชอบ
มันแสดงไม่รู้ดิเรารู้สึกว่าทุกอย่างอ่ะมันเป็น symbolic ของการแบบของการเต็มที่ของการแบบ ไปให้สุดอ่ะแบบไปให้สุดเลยอ่ะแบบอยู่กับคนนี้เราแบบพยายามพยายามให้เขามีความสุขที่สุด
อืม อืม
อืม
เป็นที่สุดของเขาอ่ะแต่สุดท้ายแล้วมันจบด้วยการที่แบบว่าเลิกกันแล้วบอกว่าเออขอโทษกูมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีในชีวิตมึง
อืม
อืม
แต่กูพยายามสุดแล้วนะ
ใช
ตะโก่นแบบ เอ็ม วี มันตะโกนอย่างนั้นจริงๆนะฉันรู้สึกได้ว่า เอ็ม วี มันตะโกนว่าเขาพยายามที่สุดแล้วเขาทำดีที่สุดแล้วแต่ว่า
อืม อืม
แต่ดีที่สุด
มันมันไม่ได้จริงๆอ่ะเออ
ใช่แต่ดีที่สุดของเขาอ่ะมันไม่ใช่ดีที่สุดสำหรับอีกคนนึงอ่ะมันไม่มันดีไม่พอสำหรับอีกคนนึงมันเลยกลายเป็นเรื่องไม่ดีในชีวิตเธอ
อืม ใช่แล้วแล้วประโยคสุดท้ายอ่ะที่ที่ที่ถูกขึ้นนะแบบว่าคือขอโทษที่เป็นเรื่องไม่ดีในชีวิตเธอใช่ปะแต่ก็ขอบคุณนะที่เธออะเข้ามาเป็นเรื่องดีๆแบบในชีวิตเราอะถึงแม้ว่าเราจะไม่จะไม่เคยเป็นเรื่องดีๆในชีวิตเธอเลยแบบก็ตามอะ
อืม
อ่ะอีเจคือจ่อมแล้วอยู่ไม่ได้ <laughs> จ่อมจริง แต่สี เอ็ม วี เปิดมาคือญี่ปุ่นมากนะ
ใช
ตั้ง่แต่ตั้งแต่ตัวแบบตัวโปสเตอร์ เพลงที่ปล่อยออกมาเพราะว่าวันที่อ่ะมันเป็นภาษาญี่ปุ่น วันที่ที่จะปล่อยเพลงอ่ะอืมซึ่ง
วงนี้เขามีกลิ่นกลิ่น Japan Japan rock อยู่
ญี่ปุ่น
ใช
แล้วอ่ะแบบ
ใช่เพราะว่าพี่
่
Japan
โดเขาบอกว่าถ้าเขาได้ทำผมทรงแบบญี่ปุ่นเขาจะมีพลัง
เอ้า มึงมึงเปลี่ยนมึงมึงเปลี่ยนอารมณ์ไวมาก กูงง
มึงเล่นเกมอันนี้อยู่เหรอ ที่ตบมือแล้วเปลี่ยนอารมณ์อ่ะ
กูงง กูงงเลยอยู่ดีๆเขาก็แบบแต่พี่โดบอกว่า
ตึงๆชอบแบบมุมในการถ่ายแล้วแสงสีมากเลยอะ
อืม
ฉันชอบแบบตรงฉากหนึ่งที่มันมีสายรุ้งอะ เหมือนต้นต้นอะเออต้นต้นเออเหมือนฉันรู้สึกว่าอ่ะตรงนั้นเหมือนแบบ
อ่าตรงฉากแฟร์แฟร์ต้นสน
ปลอบใจไว้จะดูสดใส
โดนหลอก
จริงๆจริงๆส่วนใหญ่อะเราว่า mostly อะภาพมันทำมันทำให้รู้สึก major นะไม่ถึงว่ามันทำให้รู้สึกสดใสนะ ภาพอะสีผมเอ่อองค์ประกอบต่างๆแต่เนื้อ
แต่แต่ใช่
แต่
ใช่
เรื่องกับเพลงอะมัน
ไม่เลย
แต่ช่วงช่วงที่เป็นแบบช่วงที่มันที่มันแบบทะเลาะกันอะคือ
มันทุบตีเรา
อืม
ภาพสีมืดเลยนะ
อืม
อืม
มืดทันทีเลยนะ
อืม
แบบสว่างกับมืดเลยอะ
แต่ฉันรู้สึกว่าแบบเพลงกับ
อืม
เอ็ม วี อ่ะดีมากเลยเว้ยเพราะทำให้ฉันอะไม่ได้กรีดแบบ ศิลปินเลย ฉันลืมฉันขอโทษ
ฉันกรีดศิลปินฉันขอฉันไม่ขอโทษฉันกรีดศิลปินยายต้นวันเห็น
อะไรอ
ยายต้นวันมองฉันอยู่พอฉันปิดปากปุ๊บ
ฉันแบบ ฉันรู้สึกฉันรู้สึกว่าแบบอืมใช่ โดนใจแหละแต่ว่า มันนา moment นั้นอะฉันรู้สึกว่า
ใช่ใช่ใช่
ฉันนั่นอยู่กับเพลงแล้วอารมณ์ที่เขาร้องมาไปแล้วอะ
แต่ฉันสงสัยอ่ะแบบฉันสงสัยว่า
อืม ว่า
เขาไปทำอะไรถึงเขาได้แบบ <laughs> ไม่เป็นเรื่องไม่ดีในชีวิตถึงคิดได้ขนาดเนี้ยฉันสงสัยเขา
แต่ว่าเขาสมควรได้ความรักนะคุณโดอะอย่างน้อยจากฉันหนึ่งคน
ไม่มีใครไม่ไม่มีใครไม่สมควรได้รับความรักทุกคนสมควรได้รับความรักทั้งนั้นแหละค่ะแต่ว่า
ฉันตอตอผู้ชายอยู่ทำไมไม่สนับสนุนเพื่อนเลย
ฉันกำ อ้าวฉันนึกว่าวิเคราะห์อยู่
อืมตออยู่ว่าเขาสมควรได้ความรักเขาได้ความรักจากฉันแล้วหนึ่งคน
ฉันด้วยอีกคน
ตอนแรกเหมือนจะเป็นเพลงเศร้า
อุ้ยธนากรมัน ธนากรเป็นคนเขียนเนื้อเพลงเองเหรอ
ใช
ใช่โดเป็นคนเขียน
่ ก็ถึงถามไงก็ถึงบอกไงว่าแบบเขาคิดอย่างนั้นไม่ได้
โดเอา โดเอาส่วนไหนของเออเอาส่วนไหนของจิตใจออกมาเขียนความมืดมนนี้
ก็คิดดูว่าน้องน้องท่านหนึ่ง ชื่อย่อว่านะคะถึงขั้นทักมาว่า
ไม่ใช่ย่อแล้วนั่นน่ะ
อ๋อเหรอนี่นี่ไม่ได้เรียกว่าย่อเหรอ ถึงขั้นทักมาว่ามึง วงเขาโกรธอะไรหรือเปล่า
อืม
ทำไมแบบตั้งแต่ชื่อเพลงอ่ะแล้วก็มีน้องอีกคนนึงแบบทักมาว่าแบบว่า
อืม
เจ๊หนูยังไม่กล้าฟังเพลงเลยแบบแค่อ่านชื่อเพลงแล้วก็ไม่กล้าเปิดฟัง
อืม
อืม
แล้วนี่ก็เลยบอกว่าไปฟัง เตรียมทิชชู่ด้วยไปฟัง
อืมใช่ถ้าฟังคนเดียวอ่ะ
ดักจริง
ไม่ไหว อืม
แต่ดี
แล้วช่วงนี้เขาออกเพลงเศร้า ใจร้ายนะเศร้าแบบ
เอสเค เคย เอส เค ไม่เคยมีเพลงรักค่ะ มีเพลงรักอยู่ใน
ไม่มี
ไม่มีเออ
หนึ่งเพลงถ้วน
อ๋อเออ
จริงว่ะ
แล้ว
ใช่มี ไอ้มันเออมึงอยากให้กูลองเนื้อเลยกูขอขอละ กูขอละมึงอยากให้กูลองเนื้อเลยเดี๋ยวเขาไม่รักกูแล้วกูเป็นแซลมอนหนูอะ
มึงทำตัวเองทั้งนั้นไม่มีใครทำ เอาเอาเอาเป็นเอาเป็นว่า ที่มาที่ไปของชื่อแล้วก็แบบการไปเป็นเรื่องไม่ดีของในชีวิตเธออะ อยากใครอยากรู้หรือว่ารู้แล้วมาเม้นบอกเราหน่อยบอกหน่อย
บอกหน่อย อืม
อืม
ว่ามันมันความจริงมันคืออะไร
เพราะว่า เพราะว่าตอนเนี้ยตามไม่ทันแล้ว เพราะว่าล้าหลังในการแบบอดรนทนแบบไม่ดู เอ็ม
ใช
วีมา
่
ใช่ทุก
หนึ่งวีค
แล้ว
คน
เต็มเต็ม
ก็
เราเราน่าจะหลุดไป่ทุกอย่างเพราะว่าเราต้องหลบ
ใช
spoil จากทุกคนเลยเหมือนกด story เพื่อนเราเจอแบบ
ใช่ใช่ อืม
ทุกคนสองคนนี้คือเกลียดฉันแล้ว
อืม
เพราะว่าฉันแชร์ทุกวัน
ทุกวัน ทุกวันเลย
แชร์ทุกวัน
แล้วเนี่ยเป็นครั้งแรกที่แบบต้องอดทนอะในขณะที่เราอดทนตอนเนี้ยวิ่งไปสองแสนกว่าวิวแล้วแบบขึ้นเทรนด์ YouTube อะ
ใช่ติดเทรนด์ YouTube
แล้วมันก็
เออ
นะคะ
แล้วมันก็ suggestion มาเพราะอะไร เพราะว่าเราฟังเพลงเขาบ่อยไง
อืม
ติดเทรนด์ YouTube นะคะ
แล้วมัน เออ
อันดับที่สิบเจ็ดวันแรกถึงอันที่อันดับที่
เก่งมาก
เก่งมาก
สิบหก
ขอให้ถึงล้านสิบล้านวิว
เลิศ
เชื่อว่าเป็นเพลงโดนใจคนอกหักขอให้แบบ
ก็ยังจะติดตาม SLAPKISS ต่อไปเรื่อยๆ
ใช่เพราะว่าเรารักเขา
เพราะเรารักเขาเอาละค่ะก็มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วค่ะช่วงท้ายของรายการแล้วค่ะช่วงท้ายของรายการแล้วค่ะ
คุณตาวาเขาตัวจริง
ไปค่ะ คุณกวาจิ หน้าที่คุณค่ะ
ค่ะก็ ฝากติดตามนะคะเพลงขอโทษที่เข้าไปเป็นเรื่องไม่ดีในชีวิตเธอของ SLAPKISS ด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตามพวกเราทั้งสามคนด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ Facebook แล้วก็ YouTube ของเราแล้วก็มี TikTok แล้วก็ Twitter ด้วยนะคะสามารถเข้าไปคุยเข้าไปแชร์เข้าไปคุยเล่นกันได้เลยนะคะ
เยอะมาก ค่ะ
ค่ะ ยังไงก็ติดตามนะคะว่า เอ็ม วี เพลงหน้าเนี่ย ที่เราจะมา react รีใจเป็นเพลงอะไร วันนี้ก็จะจ่อมๆหน่อยนะคะ <laughs> Energy มัน
นี่ไงพยายามไม่ให้จบแล้วเนี่ย
ลด ลดหวบ
ใช่
ถ้าดูมาถึงตอนเนี้ยก็คือพยายาม
ลดหวบไปเลย ขออภัยด้วยจริงๆสำหรับ Energy ในการจ่อมครั้งนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ติดตามกันได้ว่าคลิปหน้าพวกเราจะ react รีใจในเพลงอะไรนะคะ
เพลงอะไร
ยังไงวันนี้พวกเราก็ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ